การโคจรมาเจอกับดาวเหนือ ดาวเหนือ FC เนี่ย โอ้วิ่งสู้ฟัดทุกคนเนี่ย ไม่เหมือนกับกลุ่มม้าวันนั้นแน่นอนครับ เอาแล้วกลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางด้านดาวเหนือ FC ที่นำอยู่5-1ครับ มีการขยับขยายตัวผู้เล่นกันครับ สำหรับดาวเหนือ FC ครับ แล้วให้ตามช่องมาสวยครับเบิร์ด ให้มาพี่มัดเนี่ยดูว่ายังหาจังหวะยิงไม่ได้แล้วลูกนี้ครับ เป็นลูกเตะมุมเท่านั้นครับ สำหรับ รูเล็ตเอาแล้วเล่นเร็วกัน เบิร์ดให้มาพี่แอนยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ โอ้โหต้องขยื่นโกอีกเยอะเลยครับ แต่งเข้าขวาแล้วยิงฉลับบอลออกหลังครับได้ลูกเตะมุมครับสำหรับรูเล็ต
เปิดมาแล้ว โอ้โห
โอ้โหจังหวะนี้ยิงไปอัดกันเองครับสำหรับรูเล็ต เป็นกองหลังจำเป็นให้ดาวเหนือซะอย่างนั้นครับ โอ้ แล้วให้ขึ้นมาทางขวาหลุดมา 2-3 คนครับสำหรับรูเล็ต แม่ยิงอัดอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ติดบล็อกครับคราวนี้ได้ลูกทุ่มครับ พักจังหวะแรกแล้วดูครับตามไปเล่นลูกนี้เตะทิ้งยาวขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาทางขวาดาวเหนือ FC แบ็ค หมุนมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายจับบอลลงดูว่าปั๊มบอลกันแล้วแย่งกลับมาได้ครับรูเลต ให้มา โอ้โหดูว่าตับด้วยขวาพยายามจะตีต่อด้วยซ้าย ลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้วแม่ถือว่าใกล้แล้วตรงนั้นครับ ยิงหลุดกรอบไปน่าเสียดายครับ โอ้ดาวเหนือก็ดู ยังครองเกมของพวกเขาต่อไปครับ ให้มายังติดครับแล้วจังหวะนี้พี่บอยดักได้ยิงไปก็ยังไปติดบล็อกครับแถวสองดาวเหนือยังเก็บได้ครับแพ็ค พี่โอโหม่งลูกนี้พยายามจะโหม่งทำประตูเลยครับ ยังเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา ให้มาตรงกลางครับรูเลตพี่แอร์ แล้วจะไหลกันลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับโดนดักกลับมาได้ พี่โอไหลทางขวาไม่ถึงครับ แล้วหลอกสวยจังหวะนี้ พี่กวาง แต่งเข้าขวาแล้วจะพาไปสุดเส้น เอาบอลไม่ออกด้วยครับจังหวะนี้พี่แอร์ หลบมายิงลูกนี้ไม่ได้ประตูที่สองครับ โอ้โหเนี่ยหลุดมาทางขวาเนี่ยไม่มีใครเข้ามากดดันแล้วด้วยครับ โอ้โหแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิด พี่เบิร์ดด้วยครับเจ้าตัวพยายามหาประตูอยู่ครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับดูครับดูเลยเนี่ยเสียดายครับ 2-3 รอบแล้วครับ เดี๋ยวลูกเตะมุมให้กับทางด้านดาวเหนือ FC ครับ ยกมาเสาสองลูกนี้โอ้โห ยังได้เป็นลูกทุ่มครับดาวเหนือ FC โอ้แตกกลับมาแล้วจะเล่นกันที่แค่จังหวะนี้ยังได้ลูกทุ่มครับ พี่โอ แม่พยายามจะเกี่ยวบอลลูกนี้ ทำบอลหลุดออกไปเองครับ เบิร์ด ย้อนกลับมาพี่มัด เอาแล้วหลุดมา2-1แบบนี้ครับดูครับโอ้โหล่อเป้าสุดๆ โอ้โหดูครับจังหวะนี้เกือบจะไม่ได้ประตูอยู่แล้วครับ ต้องบอกว่าผู้สาวตรงของ Roulette เนี่ยช่วยให้ได้ประตูครับลูกนี้ครับ โอ้โห โอ้โหต้องชมเลยครับจังหวะที่ดักบอลได้ตรงกลางสนามเนี่ยทะลุขึ้นมาเนี่ยหลุดมา2คนล่อเป้าสุดๆเลยครับ เมื่อสักครู่เนี่ยทำท่าเหมือนจะไม่ดีด้วยครับส่งยาวเกินไปแต่ว่า ยังได้ประตูที่6ครับสำหรับดาวเหนือ FC ยิงลูกนี้ติดบล็อกออกหลังครับด้านลูกเตะมุมครับ ยัดมาก็ยังติดที่เสาแรกครับ แท็ก บอยลูกนี้ปล่อยบอลไหลแล้วทำท่าจะวิ่งไม่ทันหรือเปล่า ปล่อยบอลจังหวะแรกให้ไหลไปแล้วพยายามจะวิ่งไปเก็บต่อ บอลมันไหลเร็วครับ โอ้จับบอลไม่อยู่ครับเนี่ยแข้งขามันอาจจะอ่อนไปตามกาลเวลา เล่นมา2เกมติดต่อกันครับ สำหรับ Roulette โย ให้มาทางซ้ายทันหรือเปล่าแม่พยายามจะหมุนครับจังหวะนี้ เตะขึ้นหน้ามาลูกนี้พักอกครับพี่บอยแม่ยาวไปนิดนึงครับ แย่งบอลกลับมาได้ครับ นัด กวาง ออกมาทางขวา ไปสุดเส้นเลยครับพี่เบิร์ต หักกลับมาตรงกลางยิงอัดลูกนี้ก็ยิงไม่ตรงต่อครับ เอาแล้วดูว่าสองคนเนี่ยไปเกี่ยงกันเองครับ ให้มาสุดเส้นครับทางขวาดูครับ เลี้ยงเข้ามาแล้ว พี่บอย ดูครับยังได้อยู่ครับดาวเหนือ FC เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาแพ็คทันหรือเปล่ายังได้อยู่แล้วหลบหนึ่งคนหลบไปสอง ยิงลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์กับทางด้านดาวเหนือ FC ครับ โอ้โห จังหวะที่ยิงเนี่ยไม่ดีแล้วแต่ว่าย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกกับดาวเหนือ FC ครับ ยืนที่บอลเนี่ยเป็นพี่โอครับ พี่โอโหดูว่าพี่ใส่เต็มแรงเลยครับ บอลเนี่ย เหินข้ามคานไปเองครับ และน่าจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าสำหรับทางเหนือ SC ตอนนี้เริ่มต้อง rotation กันบ้างแล้วครับ ไหลออกมาทางซ้ายครับอาร์ต ยิงแล้วตูตรงนี้ปัดชนเสาจับได้ทีหนึ่งยิง โอ้โหดูครับ จังหวะนี้กระโดดตีลังกายิงเข้าไปครับกระโดดเล่ครับ โอ้จังหวะนี้ดู ได้ประตู ถ้าเซฟจังหวะแรกเนี่ยไม่พ้นอันตรายครับแล้วโดนซ้ำไปดาบสองเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ รูเล็ต ดาวเหนือขึ้นนำเป็น7-1แล้วครับในขณะนี้ครับ ให้มาเบิร์ดดูจับบอลแล้วพยายามจะหมุนตัวยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงต่อครับ หลุยไปทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้ก็ ไม่ตรงเพื่อนครับ จะมีการเปลี่ยนตัวสำหรับดาวเหนือ SC ถอดพี่บอยออกครับ คนที่ลงมาเป็นที่ต่อ รูเล็ตเนี่ยก็ยังหาประตูที่2ไม่เจอครับ พยายามอยู่หลายครั้งครับเนี่ย บอย ให้มาลูกนี้ ทำเสียออกข้างไปเองครับ บัส เบิร์ด ยังพายบอลกลับมาได้ครับแล้วจะเล่นชิง 1-2 กันไม่ตรงแล้วพี่โอดักบอลได้ทะลุขึ้นมาตรงกลาง หลบไป1คนไหลออกมาขวาสุด ยังเป็นพี่โอเนี่ยดูว่าไปแย่งบอลกลับมาได้แล้ว ไหลออกมาซ้ายลูกนี้ก็ยิงไม่ตรงต่อเองครับ แล้วเก็บบอลได้ดูว่าพี่โอ ลูกนี้ แม่พยายามจะปั้นเพื่อนครับ โอ้แล้วดูครับเนี่ยผู้ตัดสินเดินมาเลยครับ จังหวะแบบนี้ไปใช้มือไม่ได้ครับ โอ้ตั้งใจชัดเจนแบบนี้ครับ โอ้ตอนแรกกระโดดมงไม่ถึงครับแต่ว่าเนี่ยไปใช้มือปัดบอลครับผู้ตัดสินเนี่ยเดินมาให้ใบเหลืองอย่างไม่ลังเลครับ ดาวเหนือสวนกลับมาดูครับ พยายามจะเดินหน้าบุกต่อไปครับ กองหลังมี2คนครับดาวเหนือ FC โอ้ให้ลูกนี้มันผิดจังหวะไปนิดนึงครับเราจะโดนสวนกลับมา4-2เหมือนกันครับ โอ้แล้ว แย่งจากเท้าเลยครับดูครับ4-2ใครจะได้ครับไหลออกมาทางซ้ายพี่กวางไหลมาพี่นัทยิงเรียบร้อยครับโอ้เป็น Roulette ครับ ที่ ทำได้ดีกว่าหลุด4คนเนี่ยสวนเปิดหน้าแรกกันแบบนี้ครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ พี่แอร์ตรงกลางเนี่ยลงมาล้วงบอลต่ำแล้วครับจ่ายลูกนี้ไม่ถึง โดนเข้าจากด้านหลังครับ เสียฟาวล์ให้ทางด้าน Roulette ครับ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า ตอนนี้ เอาพี่โกะกลับลงมาในสนามครับทำไปแล้ว3ประตูครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายถึงหรือเปล่าครับ พี่กวาง ลูกนี้ไหลออกมาทางซ้ายพี่แอร์ หลบเข้าขวาแล้วไป3คนโอ้โหดูต้องชมผู้รักษาประตูของดาวเหนือ FC เลยจังหวะนี้ก้มลงไปปัดได้ทันครับ บอลเนี่ยจะเข้าอยู่แล้ว ถือว่าล้มตัวได้ค่อนข้างเร็วครับ เตะมุมเปิดยัดมาก็ยังไปติดกองหลังดาวเหนือ FC ครับ แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับพี่แอร์ จับด้วยขวาแล้วหมุนตัวยิงเนี่ย ลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับ เป็นประตูที่3ครับให้กับ Roulette ครับ เกมนี้ถือว่ามีลุ้นแฮตทริกแล้วด้วยครับพี่แอร์ทำไป2ประตูแล้ว แล้วหลุดมาทางขวาพี่โอหักกลับมาตรงกลางย้อนหลังเพื่อนครับจะโดนสวนกลับครับ มัดออกมาทางขวาพี่เบิร์ด โอ้ไม่เข้าใจกันเองนะจะโดนสวนกลับเนี่ย4คนครับดาวเหนือ FC ไหลออกมาทางซ้ายเคาะกลับมา โอ้โหจังหวะนี้แต่งเข้าขวาแล้วยิงกดเลียดเสาแรกเข้าไปเลยครับ โอ้เป็นคุณแฟรงค์ครับผู้เล่นหมายเลข8เนี่ย โอ้ถือว่า จังหวะนี้บุกขึ้นมา4คนแล้วจบสกอร์ได้ครับ ไม่เหมือนจังหวะก่อนหน้านี้ครับขึ้นมา4คน2-3 ครั้งครับสำหรับดาวเหนือ FC เราเล่นหลายจังหวะจนทำให้ไม่ได้ประตูครับ โอ้แล้วหลบสวยครับนัด ผ่านไป3-2 คนแล้วเนี่ยโดนสกัดครับกรรมการให้ใบเหลืองเลยครับ จังหวะที่ผิวหลบ2คนไปได้แล้ว เรียกลูกฟรีคิกให้กับทีมได้ครับดาวเหนือ FC ลองปั่นลูกนี้ก็ไม่ตรงต่อครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับ มา แอร์ ไหลออกมาทางขวาบอยจะหลบลูกนี้ยังพยายามบังอยู่แล้ว ยังเก็บบอลได้ครับจะไปสุดเส้นลูกนี้ก็ยังโดนแหย่ทิ้งออกข้างไปครับ ดูครับ เล่นกันที่แคบๆแล้วจังหวะนี้ต้องคายบอลออกมาแล้ว หมุนขึ้นมาอีกทีก็ยังไปติดพี่หลุยครับ
ตั้มไม่ดิตั้มไม่ดิ ไอ้ถึงน้ำขึ้นหน่อยดิ
ให้มาพี่มัดลูกนี้จะล็อกเข้าขวายังไม่ได้ครับ ไหลกลับมาพี่กวางอีกทีนึง พี่แอร์ตรงกลางโดนคุมติดเลยครับ ต้องคลายบอลออกมาทางขวา กดด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังปัดทิ้งออกหลังไปได้ครับ ยังได้ลูกเตะมุมครับสำหรับรูเล็ต เหลืออีกนาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาหลังครับ ยัดมาลูกนี้ก็ยังเตะทิ้งออกมาได้ครับดาวเหนือ FC ไหลมาตรงกลางพี่แอร์หลบพยายามจะหลบหนึ่งคนเนี่ยไม่ผ่านครับ แล้วจังหวะจะสวนกลับว่าแทงมาทางซ้ายพี่โอ โอ้โหลูกนี้ยังล้มตัวปัดออกไปได้แล้ว โอ้ยยังจะดีดลูกต้นมาเมื่อสักครู่ครับ พี่โก้ดูว่าหลบหนึ่งจังหวะโอ้โหเนี่ยใจเย็นเหลือเกินครับ โอ้โห จังหวะก่อนหน้านี้ เหมือนจะทำท่าจะดีดครับแต่ว่า ผู้สาประตูไม่หลงครับแต่จังหวะนี้หลอกอย่างใจเย็นนะพี่โก้เกมนี้ทำไป4ประตูแล้ว
โอ้แล้ว happy birthday แล้ว
แล้วยกมาเสาสอง ดูครับไหลกลับมา ตั้งกันใหม่ครับดาวเหนือ FC เอาแล้วย้อนกลับมาเนี่ยไม่ดีครับพี่เบิร์ด ลูกนี้ดูครับโดนมาอยู่แล้วไหลมาพี่มัด โอ้โหดูครับช้าเกินไปครับแต่ยังได้อยู่ยิงด้วยซ้ายก็ยังเป็นติดบล็อกครับ โอ้โหดูจังหวะนี้ไม่ยิงกันเลยจังหวะแรกครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันเชิญผู้ เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหเอาชนะไปได้9-3ครับสำหรับดาวเหนือ FC ครับ ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมครับเดี๋ยวเชิญผู้เล่นสองทีมเข้าแถวกลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ เป็นเกมที่ต้องบอกว่า Roulette ครับ สู้เต็มที่แล้วครับ แต่เนื่องจากว่าเนี่ยเล่นติดต่อกัน2เกมเนี่ยเรื่องพละกำลังอาจจะสู้ไม่ไหวครับ ทำให้วันนี้แพ้ไป9-3ครับสำหรับ Roulette ต้องขอขอบคุณทั้ง